ตอนนี้กำลังต้มเส้นอยู่นะคะ เอาให้แบบสุกกำลังดีไม่เละเกินไปแล้วเดี๋ยวเอามาคลุกกับเนยแล้วก็น้ำมันมะพร้าว ตอนนี้ก็เส้นที่ลวกแล้วนะคะ ก็เอามาคลุกกับเนย นะคะ ให้ทั่วทั่วกัน สปาเกตตี้วันนี้เราจะไม่ได้เอาเส้นลงกระทะนะคะ แต่ว่าเราจะลวกเส้นแล้วก็เอามาคลุกกับเนย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะราดซอสทับลงไป แล้วก็มีพวกเบคอนกับไส้กรอกทับตาม ตอนนี้คือต้องมีหน้าที่คลุกเส้นให้เข้ากันกับเนย หอมมาก ณ จุดนี้ เมื่อกี้ทำในหม้อไม่ถนัดค่ะ ต้องมาทำในถาดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเนยมันเข้าไปไม่ทั่วถึงแล้วมันจะไม่อร่อย นะคะ นี่ก็จัด สปาเกตตี้ใส่กล่องอยู่นะคะ วันนี้เราต้องจัดทั้งหมด สี่สิบ ชุด น้องๆก็รอทานอยู่ตอน ห้าโมงครึ่ง ณ ตอนนี้คือบ่ายสามครึ่งค่ะ เหลืออีกสองชั่วโมงนะคะ ชิวๆค่ะ ทันอยู่แล้ว ค่ะ เนี่ยเราจะเลือกใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการ ทอดไส้กรอกแล้วก็เบคอนนะคะ เราใส่ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเบคอนเขาจะมีความมันของเขาอยู่แล้วนะคะ เราใส่ไปพอให้มันกรอบ แล้วก็รอให้กระทะร้อนนะคะ ก็ นี่ค่ะ เราเอาตัว เบคอนมาคั่ว มาทอดนะคะ ออกจากนี้จะเป็นแนวคั่วละ ให้พอสุก เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้า ส่วนซอสเราก็จะผัดแยกต่างหาก แล้วก็เอาไว้ เท ไว้บนตัวสปาเกตตี้นะคะ นี่เราก็ยังคั่วเบคอนกันอยู่นะคะ เพราะมันสี่สิบชุดเนาะ <laughs> มันยังไม่เสร็จง่ายๆ แต่เราก็ต้องคั่วจนกว่ามันจะหอมนะคะ พอเบคอนหอมเราก็เอาขึ้นได้เลย นี่ก็ใกล้จะหอมแล้ว เราอย่าเอาเกรียมมากนะคะ เกรียมกินเกรียมเกินไปไม่ดีนะคะ เด็กๆ ต้องทานให้สุกพอประมาณนะคะ ณ จุดนี้ กลิ่นเบคอนเริ่มออกแล้ว เสร็จแล้วค่ะ น่าจะเอาขึ้นได้ละ นี้เดี๋ยวเราก็จะทอดไส้กรอกไก่นะคะ จากที่ตอนแรกเราเถียงกันอยู่ว่าเราจะเอาไก่หรือหมู <laughs> เราก็ได้ไก่มาแล้วเราก็จะทอด ทอดให้พอสุกนะคะ เปลือกเหลืองเหลืองอมน้ำตาลนิดนึง เราก็เอาขึ้นละ เพราะว่า เดี๋ยวไส้กรอกเราไม่ได้ไม่ได้หั่นด้วยไง เดี๋ยวมันจะ ไส้กรอกมันจะ ปิ้นเอาแล้วมันจะไม่สวยนะคะ ค่ะ กระทะสองแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องแบบว่า ว้ายตายแล้ว กระเด็น มัน <laughs> กระเน เราต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะห้าโมงแล้วค่ะ ไส้กรอกจงสุกไวๆ เพราะเดี๋ยวจะต้องลงซอสแล้ว เดี๋ยวจะลงไม่ทัน อันนี้นะคะ ส่วนผสมของซอส คาโบนาร่านะคะ ก็จะมี ครีมเห็ด แล้วก็จะมีไข่ ก็ตอกเข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ นมเข้าไปด้วย แต่เดี๋ยว ตีไข่กับตัวครีมคาโบนาร่าให้เข้ากันก่อนนะคะ พอกวนเข้ากันแล้วนะคะ ก็เทนมลงไป ใส่ไปประมาณครึ่งขวดก่อน แล้วก็คนใหม่นะคะ นี่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็น เป็นตัว cooking cream นะคะ เทด้วยนะคะ เพิ่มความมัน ตอนนี้เราก็มา ทำซอสคาโบนาร่าให้สุกแค่นั้นนะคะ เพราะเมื่อกี้เรา ปรุงนอกเตาแล้ว จริงๆนะคะ คาโบนาร่าเนี่ยเป็นซอสที่ต้องกินไข่ ที่ค่อนข้างดิบก็คือเหมือนกับเขาปรุงข้างนอกค่ะ เพื่อให้มันสุกข้างนอก แต่ว่าเราก็เป็นแบบไทยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ชินกันนะคะ ก็เราก็เลยมาทำให้สุก ให้เดือดนิดนึง แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็จะใช้เป็นน้ำซอสราดบนตัวสปาเกตตี้นะคะ คอยติดตามค่ะว่าเสร็จแล้วมันจะน่ากินแค่ไหน โอ้ยตอนนี้สุกแล้วนะคะ เราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือจนจนเริ่มงวดเริ่มเคี่ยวนะคะ ก็ ขึ้นได้ละ เพราะว่าอันนี้ถือว่าสุกแล้ว ก็คือทั้งตัวซอสตัวไข่ตัวนมเนี่ยก็คือสุกหมดละ อร่อยค่ะ confirm ชีสเข้าไปนะคะ แล้วก็กวนคนให้เข้ากัน มันก็จะเพิ่มความมันความเข้มข้นของตัวซอสนะคะ ก็อย่าให้เค็มมาก เพราะว่าชีสจะมีความเค็มอยู่แล้ว นะคะ นี่ก็จะเพิ่มความอร่อยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเป็นพันเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ โอเคค่ะ ตักราดแล้วนะคะ นี่นะคะ สักสองกระบวย จะได้ฉ่ำๆ น่าทานนะคะ ประมาณสอง สองกระบวยได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะท็อปปิ้งด้วยเบคอน แล้วก็ไส้กรอกนะคะ นี่เป็นขั้นตอนจบนะคะ ก็คือว่าราดด้วยน้ำคาโบนาร่า มันก็จะมีความสุกของไข่ จริงๆอ่ะ อยากจะคั่วไอตัวเบคอนกับกระเทียมนะคะ แต่วันนี้แบบ กลัวไม่ทันก็เลยทอดทีละอย่างก่อน เพราะว่าเราก็เพิ่งจะมีอีเวนต์ในการเลี้ยงเด็ก ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าต้องเตรียมตัวให้ ดีกว่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทัน แล้วมันจะฉุกเฉินฉุกละหุกไป เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> ลุ้น ป่านนี้เด็กๆเริ่มรอแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังต้องโรยท็อปปิ้งอีกนะคะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ สปาเกตตี้ผัดเบคอน เสร็จพร้อมกับพายุโหมกระหน่ำที่กำลังจะมาแล้วรีบไปกันเถิดนะ ตอนนี้คือ ห้าโมงครึ่งแล้ว เรานัดเขาห้าโมงครึ่ง อีกห้านาทีเท่านั้น ไปกันดีกว่าค่ะ เราต้องมีเวลาปิดฝาอีก โอเคก็ทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนมาให้นะคะ อันนี้คือพี่ทำเองเลย แล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วย ส่วนขนมเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำดัดแปลงแปลกใหม่ให้ไม่เหมือนกับที่น้องเคยกินนะ เดี๋ยวเรารอดู แต่ว่าเดี๋ยวให้น้องชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะ ขนมที่พี่อุตส่าห์ทำเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำความฝันให้สำเร็จนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะปีโป้นะคะ มันไม่ได้บีบง่ายอย่างที่คิด มันไม่เหมือนสมัยตอนเราเป็นเด็ก ต้องมีวิธีนิดนึงค่ะคือต้องให้ออกมานิดนึง แล้วก็เริ่มไล่ ไล่ฟองอากาศ เห็นไหมมันยากบอกแล้วว่ายาก อ่า ได้แล้ว ก็ขาดหน่อยนะ อืม ได้แล้วนะคะปีโป้
โอ้ ภูเขาไฟ อย่างกับภูเขาไฟเลยอ่ะเอง สวยอ่ะ ไว้กันเถอะ
ยังไม่เสร็จนะคะ เนี่ย
สวยจังเลยเอ้ยหนูว่าแล้ว
ไหน เก่งนะเนี่ยเราโตขึ้นนี่เป็นเชฟได้นะ
หนูว่าแล้ว หนูก็ว่าเหมือนกันที่เตรียมอันนี้กับอันนี้มาทำไม
อ่า เห็นป่ะ
หนูก็คิดไอเดียนานแล้ว
เหรอแต่ไม่มีโอกาสทำใช่ไหม
หนูว่าสามารถทำอาหารด้วยคิดสมองหนึ่งมีมาม่า
หรอ
สองมีชีสสามมีลูกชิ้นแล้วก็สี่ก็มาไข่ตุ๋น
เออ
คิดตั้งนานแล้วเมื่อกี้
เพิ่มความอร่อย
ตอนแรกก็ว่าว่าพี่เขาเอาอันเนี้ยลงมาทำไม คาดว่าพี่เขาต้องทำอะไรสักอย่าง
เนี่ยเราก็ ใจเย็นๆยังไม่เสร็จเดี๋ยวเพิ่งกดดันพี่นะหนู
พี่เขาจะเอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม ตกแต่งด้วย หนูว่าแล้วว่าพี่ต้องทำอร่อย
ไม่อร่อยก็ลองชิมดู
หนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมพี่เอาไอ้อันอัน
ว่าอร่อยไม่อร่อย
ตุ่นมาทำไม ว่า
กุ๊กไก่เดินไปเอาถุงขยะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ไง ตั้งสวยนะ
อ้าว
ค่ะทำขนมเสร็จแล้วเป็นขนมดัดแปลงใช้ยูโรคัสตาร์ดเค้กแล้วก็ใช้ปีโป้รสยาคูที่ไปเลือกซื้อมา แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยนูเทลล่าแล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ เด็กๆชอบมาก เด็กๆมาช่วยบีบ <laughs> ปีโป้ด้วยบีบเก่งกว่าเราอีก ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เด็กๆมาทานกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่าน้องๆพอมาทานแล้วเขาจะ happy ขนาดไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ วนออกทางนี้เลย เอาน้ำไปด้วย โอเคจ้า ถือไหวไหมคะ อ่า ไปเลย
อร่อยไหมครับ อร่อยครับถ้าพี่
เฮ้ย พี่เรื่องที่ด้วยเคยกินแบบนี้มาก่อน
เอออร่อยเนาะ
อร่อยอยากกินอีกอ่ะ
โอ้ไว้วันหลังมาอีกครับ
คือคอนเซปต์อะที่คิดไว้อะก็คือว่าอยากทำอาหารแจกให้กับเด็กๆ หรือแม้แต่ในอนาคตก็จะมีคนแก่หรือคนพิการคนด้อยโอกาสอะไรเงี้ยค่ะ คือตั้งใจที่จะทำมากกว่าซื้อ คือซื้อเนี่ยไม่ผิดนะ แต่ว่าชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเออเป็นคนที่ชอบทำอาหารก็ควรจะเอาเรื่องความชอบของตัวเองอะมามามาใช้กับตรงนี้ด้วย แล้วชอบทำทีเยอะไง พอทำแล้วได้แจกอะมันจะได้ feel feel เราก็ได้ feel ของคนที่รับเขาก็ได้เหมือนกัน คือคนที่รับเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนคุณแม่ทำให้เขากินอ่ะ เหมือนเป็นอาหารจากที่บ้านอ่ะ เขาก็จะรู้สึกแบบชอบ แล้วยิ่งมาทำหน้างานขนมเนี่ยทำหน้างานให้เขาเห็นเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือว่า เด็กมาช่วยเราทำเด็กมาช่วยเราแกะขนม แล้วก็มา create มาเนี่ย มาบอกความฝันว่าตัวเองก็อยากทำอาหารเหมือนกันนะ ตัวเองอยากทำขนมเหมือนกันนะเนี่ยก็เหมือนเด็กก็บางคนมีความฝันเขาก็ อยากเหมือนเป็นเชฟอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีว่าเออ ได้มาทำให้เด็กๆรู้สึกว่ามันยังมีคนที่เขายังรักหวังดี แล้วก็เป็นห่วงน้องๆอยู่นะ ไม่ใช่ว่า สังคมมีแต่คนรังแกเขาไม่ใช่ แล้วก็น้องๆ ถ้ามีความฝันอะไรอ่ะ ก็คือเป็นในทางที่ดีก็คือจะทำให้สุดตั้งใจทำให้เต็มที่ นะคะแล้ววันหนึ่งก็จะมาเป็นแบบพี่นี่แหละเป็นผู้ให้